ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยงกว่าๆแล้วนะคะหน้าบ้านลุงพลค่ะมี เอฟ ซี มาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนเยอะมากเลยนะคะจากกาฬสินธุ์ค่ะคุณแม่ๆนะคะ ก็อยากมาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนถามข่าวสารทุกข์สุขดิบนะคะ เจอป้าแตนแล้วนะคะแต่ยังไม่เจอลุงพลนะคะลุงจะออกไปธุระค่ะ เจอตาซ่านแล้วนะคะเนาะตาก็น่ารักน่ารักตา
เออเจอ
ค่ะ
เจอกันหมดแล้วแต่ยังแต่ลุงพลบ่มี
อืม
เพิ่นสิไปไสเนาะ
เขาจะออกไปข้างนอกค่ะ อืม อืมตาบัดบ่รู้ว่าสิไปบ่ไปบัดลูกบัดว่าไปโลดนี่นะ ไป ไปน้ำกันหากินข้าวกินน้ำ
ก็ต้องสู้แล้วเนาะมาถึง
ตอนนี้น้องสาวก็ให้กำลังใจพี่สาวนะคะ
จุดนี้แล้ว
น้าต่ายกำลังให้กำลังใจป้าแตนอยู่นะคะ ป้าแตนเข้มแข็งมากนะคะ อืม
ผู้นั้นมันน้องติค่ะ
ค่ะน้าต่ายค่ะน้องสาวป้าแตน
โอ้น้องน้องสาวเพิ่นเนาะโอ้เขาเขาเจ้าหน้าคล้ายๆกัน
ค่ะ ค่ะ
นั่นเด้เสื้อเหลือง แม่นบ่เสื้อเหลือง
ค่ะแล้วใส่หมวกข้างหลังยาอาชีค่ะ มาร่วมให้กำลังใจลุงพลป้าแตนด้วยกันนะคะ จากนี้จากนานมาจนถึงเที่ยงแล้วนะคะ เอาไลน์นี้ ขอฝากพี่น้องไว้นะคะให้ไว้พิจารณาค่ะ อ่านเม้น อ่านเม้นผิดอ่านเม้นถูกหรือว่าอ่านข้ามขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยที่นี่ด้วยนะคะนักข่าวก็มีนะคะ นักข่าวก็มาทำข่าวเหมือนกัน ก็มีโจ๊กมีฮาอยู่นะคะมีนักข่าวช่องสาม จะมาทำข่าวสม <laughs> คุณตากับคุณยายเลย มาเจอ <laughs> มาเจอลุงพลคุยกับยูทูบเบอร์นะคะอืม มาทางนี้ ลุงกำลังเอารถออกนะคะ ป้าแตนรออยู่หน้าประตูจ้า ค่ะ แปดสองมาแล้วแปดสองอืม ออกแล้วนะคะขอให้ลุงมีโชคมีลาภนะคะขอให้ลุงโชคดีนะคะขอเป็นกำลังใจค่ะ ค่ะขอคุณแม่ที่มา เยี่ยมลุงพลก็อายุวันนะสุขภละนะคะ ค่ะ เดินทางปลอดภัยด้วยค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะลุงเรานั่งอยู่ในรถ กำลังขับรถออกมาค่ะ
รถเราก็มองงามแท้
ค่ะ ค่ะพร อืม อืม อืมศูนย์แปดแปดสอง
ศูนย์แปดสอง
อืม สงสารลุงนะคะร่วมให้กำลังใจลุงด้วยกันค่ะ หาใหม่หาใหม่นะคะ
จะไปไหนนะคะเราไม่ทราบนะคะ ลุงก็มีธุระของลุงแหละนะคะเนาะ เหมือนเรานี่แหละ
<laughs>
คือมีธุระอยู่แล้วนะคะ
ส่งหัวใจให้กำลังใจนะคะ
ปลอดภัยนะคะ
เดินทางปลอดภัยค่ะไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยนะคะเราจะดูเมาะๆแม่ๆอยู่แถวนี้นะคะ อยู่หน้าบ้านลุงเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนค่ะ แม่นะคุณยาย
ก็เลิกงานไปกินข้าวแล้วตอนนี้
คุณยายร้อง ค่ะ ค่ะ แล้วน้อง
ได้ผลไม้คนละลูกละลูกเลยนะฮะ อ้าวแอดมินเปรี้ยวได้ลูกใหญ่จังเลย
อือหือน้องๆก็จะไปกินข้าวเที่ยงเหมือนกันนะคะ ไม่มีคนอยู่แล้ว
อ๋อแอดมินเปรี้ยวกินเลยอ้าวโอ้พอทักคนละครึ่ง
เดินอ๋อน้องๆอยู่ เอ้า เอ้า
โอ้ โอ้อยากกินก็ไม่บอกหล่นเลย
เอ้า อยากกินอยู่อ่ะ ไปดูทางโน้นนะคะลุงชะลอหรือเปล่า ไปนะคะไปกับรถน้องนำโชคนะคะรถคุณนาที
ขออนุญาตไปปิดประตูก่อนนะคะ
รถโดยสารก็มานะคะ รถลุงออกรถโดยสารก็มา เอ้าพระคุณเจ้า มาจากนิมนต์กิจนิมนต์แน่ๆเมื่อเช้าหนูนาเห็นวิ่งรถผ่านอยู่นะคะ รถแดงที่ผู้ แม่ผู้ใหญ่บ้านให้มานะคะ อุ้ยขอบพระคุณค่ะทุกท่านนะคะที่รับชมกับช่องหนูนาค่ะช่องกกอกสเตชันนะคะขอบคุณค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์ให้แน่กดแชร์น้ำกดติดตามช่วงนี้อย่าลืมแวะไปเบิ่งคลิปให้จะคลิปในเด้อค่ะเด้อลุงไปแล้วเด้อค่ะลุงออกไปข้างนอกกับคุณหน้าที่ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ลุงไปแล้วนะคะขอบพระคุณค่ะ เราจะจบคลิปกันที่แม่แม่เพิ่นมาไหว้นะคะมีทูบไหมเนาะคุณแม่นี่เนาะ มาไหว้องค์ปู่ปาริจิตนะคะนะคะเดี๋ยวดูนาไปดูก่อนนะคะว่ามีทูบไหม ถ้าไม่มีทูบก็เพิ่นไหว้ดิบเนาะ